โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทั้งในและนอกโลกทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็อยู่กันกับเซอร์ราวทีวีแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมี trick ดีๆกับ Googlemeet นะฮะสำหรับเรียนออนไลน์ของใครๆหลายๆคนนะฮะมาแนะนำนะฮะเรื่องก็มีว่าเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนพื้นหลังหรือเปลี่ยน background ฉากหลังของเราเนี่ยในการประชุมได้ไหมนะฮะ ก็ เห็นส่วนใหญ่อะเขาจะทำในคอมกันใช่ไหมใน PC ในโน้ตบุ๊กอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ผมมีแค่เนี่ยแท็บเล็ต Android หรือว่าแบบมือถือ Android รุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทำนั่นเอง ก่อนจะไปสอนทำเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับผม ขั้นแรกเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ Google Chrome นะฮะ ยังไม่ต้องเข้าผ่าน Google Chrome เท่านั้นนะฮะ มันถึงจะทำได้ ถ้าเราไปเข้าผ่าน Googlemeet เลยเนี่ยมันจะทำไม่ได้นะฮะ โอเค ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว มันจะขึ้นว่าไมโครโฟนถูกบล็อกอะไรต่างๆนานา blah blah ของมันก็ กดออกไปก่อนนะฮะ โอเค แล้วเราก็มากดที่ 3 จุดด้านบน แล้วก็มาติ๊กเป็นไซส์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตั้งค่านั่นเอง ก็เลื่อนไปถึงขั้นสูงฮะ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เขียนว่าตั้งค่าเว็บไซต์นะ กดเข้าไปเลย แล้วก็จะมีกล้องใช่ไหม มีไมโครโฟนแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดอนุญาตให้ Meet เนี่ย เห็นไหม อนุญาตไปเลย แล้วก็กดออกไปหน้าหลักของเว็บไซต์เราได้เลยนะครับผม โอเค มาถึงตรงนี้ละ เห็นไหมว่าพื้นหลังของผมเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปบ้างแล้ว เห็นไหม ทีนี้ผมเนี่ยก็จะต้องทำการเข้าร่วมไปในนี้นะฮะ เป็นการเข้าห้องไปอีกครั้งหนึ่ง โอเค ทีนี้แหละ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเข้ามาสู่ในห้องเรียนของเรา ไม่ว่าจะเป็นห้องที่อาจารย์สร้างขึ้นมาหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะ ให้เรากดมาที่ 3 จุดตรงด้านล่างตรงกลางจอนะฮะ แล้วถ้าเราอยากได้เป็นเต็มจอเหมือนในคอมพิวเตอร์ใน PC ก็กดเต็มหน้าจอไปเลย เห็นไหมมันก็จะแสดงผลขึ้นมาแบบเต็มหน้าจอแล้วให้เองนะฮะ แล้วก็กดไปที่ 3 จุดเหมือนเดิม ก็จะมาที่พื้นหลังนะฮะ กดเข้าไปเลย มันก็จะให้เราเลือกนะว่าพื้นหลังเราเป็นยังไงนะฮะ ก็ถ้าสำหรับคนที่ เห็นว่ามันไม่เห็นจะมีเลย มันมีแค่อะไรไม่รู้ขึ้นมาเนี่ย ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยพลิกหน้าจอนะฮะ มันก็จะพลิกมาแล้วก็เจอเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเพิ่มรูปตัวเองที่อยู่ในเครื่องหรือว่ารูปอะไรเนี่ย เราก็สามารถกดเครื่องหมายบวกเข้าไปได้เลยนะฮะ เหมือนในที่นี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นตั้งเอาสักรูปนี้แล้วกันนะฮะ นี่ แล้วผมก็จะพลิกกลับมาเป็นหน้าจอแนวนอนเหมือนเดิมนะฮะ โอเค เห็นไหมว่าด้านหลังมันก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ง่ายๆแค่นี้เอง ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม ก็ไปสู่เอาสัก 1,000 กับ 1 Subscribe ก็ได้นะฮะ โอเค ผมพอใจแล้วแค่นี้ก็ได้ แล้วถ้าอยากจะดูเกมดูคอนเทนต์ดูความรู้อื่นๆก็ ด้านล่างเลยจ้า เข้าไปในช่องเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็ไปแล้วล่ะ หวังว่าจะเรียนออนไลน์กันสนุกนะครับ เด็กๆ ผมก็เรียน ไปละ